บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คำแก้ตัวของชัยฏอนในวันกิยามะห์หลายคนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงเรื่องของชัยฏอนอย่าปฏิบัติตามก้าวเดินของชัยฏอนที่ผมได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูลาตัตตะบิอูคุตุวาติชชัยฏอนโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอย่าได้ปฏิบัติตามก้าวเดินของชัยฏอนเพราะชัยฏอนเป็นศัตรูอันชัดแจ้งแต่ทีนี้บางทีหลายครั้งหรือบางครั้งเนี่ยเราอาจจะพลาดปฏิบัติตามก้าวเดินของชัยฏอนโดยเฉพาะคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเลือกที่จะ เดินเส้นทางอื่นนอกจากเส้นทางของอัลลอฮ์นั่นคือเท่ากับได้ปฏิบัติตามก้าวเดินของชัยฏอนแล้วเท่ากับว่าเขาไม่ฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโลกนี้แล้วก็ในโลกหน้า เพิ่งที่เชื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากถ้อยแถลงหรือคำกล่าวของชัยฏอนเท่านั้นอย่างที่เราได้กล่าวในซูเราะห์อิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามพูดถึงชัยฏอนได้กล่าวแถลงการหลังจากที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตัดสินคดีความชาวสวรรค์ได้เข้าสวรรค์ชาวนรกได้ลงนรกเรียบร้อยแล้วอัลลอฮฺจะให้อิบลิสหรือหัวหน้าชัยฏอนเนี่ยได้กล่าวกับสหายของมันที่ปฏิบัติตามก้าวเดินของชัยฏอนในดังต่อไปนี้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ในซูเราะห์อิบรอฮีมอายะที่22อัลลอฮฺได้กล่าวว่าวะกาลชัยฏอนชัยฏอนจะกล่าวแถลงจะเรียกว่าเป็นคำแก้ตัวจะเป็นคำแถลงกับคนที่ปฏิบัติสมุนของชัยฏอนเนี่ยว่าลัมมากุดียัลอัมรกล่าวในวันที่หรือในเวลาที่อัลลอฮ์ได้ตัดสินคดีความเรียบร้อยแล้วอินนัลลอฮะวะอะดะกุมวะอะดันฮักกะ อัลลอฮ์ได้สัญญากับพวกเจ้า เป็นสัญญาที่สัตย์จริง หมายถึงว่าคนที่ปฏิบัติตามก้าวเดินของชัยฏอนอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์สัญญาจริง อินนะวะอะดัลลอฮิฮัก แต่เราไม่ได้เชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือคนได้ปฏิบัติตามชัยฏอนในดุนยานี้แต่จะไปเชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาจริงเมื่อไหร่เมื่อชัยฏอนเป็นคนบอกเองว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดจริงแต่อัลลอฮ์พูดว่าอัลลอฮ์สัญญาเป็นจริงเนี่ยไม่เชื่อ ด้วยความที่เขาเนี่ยเชื่อฟังชัยฏอนในโลกนี้และไปเชื่อฟังชัยฏอนในโลกหน้า ถึงจะเชื่อว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสัญญาเนี่ยเป็นจริง วะวะอัตตุกุมฟะอัคลัฟตุกุมส่วนฉัน อิบลิสบอกว่าสัญญากับพวกเจ้าและฉันก็บิดพลิ้ววะมากานะลีอะลัยกุมมินซุลตอน ฉันไม่มีอำนาจใดๆที่จะครอบงำพวกเจ้าอิลลาอันดะเอาตุกุมฟัสตะญับตุมลีนอกจากฉันมีหน้าที่ในการเชิญชวนให้พวกเจ้าปฏิบัติตามแนวทางของฉันและพวกเจ้าก็ปฏิบัติตามเองฟาลาตะลูมูนีดังนั้นพวกเจ้าอย่าได้ตำหนิฉันเลยวะลูมูอัมฟุสกุมแต่จงตำหนิตัวเองเถิดมาอานะบิมุสริคีกุมวะมาอันตุมบิมุสริคีฉันไม่สามารถจะร้องเรียนแทนพวกเจ้าได้และพวกเจ้าก็ไม่สามารถจะร้องเรียนแทนฉันได้อินนีกะฟัรตุบิมาอัชรักตุมูนีมินกอบล อิบลิสบอกว่า ฉันขอปฏิเสธกูฟรต่อการที่พวกเจ้าได้ตั้งฉันเป็นภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนหน้านี้คือในโลกดุนยาอินนัซซอลิมีนะละฮุมอาซาบุนอะลีมแท้จริงบรรดาคนอธรรมจะได้รับการลงโทษอันเจ็บปวดนี่คือถ้อยแถลงของชัยฏอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ผู้ศรัทธาเชื่ออัลลอฮ์ตั้งแต่ในดุนยาแต่ผู้ปฏิเสธจะไม่เชื่ออัลลอฮ์ในวันนี้แต่จะไปเชื่อชัยฏอน ในโลกหน้าว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดจริงในโลกนี้ดังนั้นสำหรับผู้ศรัทธาเนี่ยเราเชื่อตั้งแต่ในโลกนี้เชื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าชัยฏอนหลอกลวงตั้งแต่ในโลกนี้ในโลกหน้าชัยฏอนจะพูดอย่างไรเราได้เชื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียบร้อยแล้วอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์